ขเม็นชะตาขาดครับเพราะทูตไอโอทีตอกฝาโลงพร้อมกับชี้ว่าไทยเรานั้นทําได้อย่างยอดเยี่ยมทําได้อย่างถูกต้องซึ่งยังรวมถึงขเม,ม็นมีการอ้างออกมาครับว่าได้ยินเสียงปืน M16 นั้น8นัดใกล้กับจังหวัดบันเตยเมอนเจยและมาปิดท้ายอีกเรื่องราวหนึ่งครับวิกฤตล่าสุดตอนนี้มีการดุนรงกันอย่างหนักห้ามใช้สินค้าไทยแต่ว่ายัางทะลักเข้าขเมนอย่างต่อเนื่องโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2กันก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีภาพของฐารเขมรที่ลงเอาไว้เกี่ยวกับการขึงตาข่ายป้องกันโดนแล้วบวกกับในช่วงเวลาทุ่มกว่า,วาของวันที่4ตุลาคมครับ ที่อำเภอบรุรมรงม์รักจังหวัดสุรินทร์บริเวณใกล้กับปราสาทต,ตาควายก็มีการตรวจพบแสงส่องประกายจากโดนของขเขมรที่บอกว่าเยอะมากกับเมื่อคืนนี้สําหรับโดนขเขมรที่ล้ามาซึ่งเราก็ยังหาวิธีการจัดการไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ตัดสัญญาณโดนแล้วก็ตามมันก็เหมือนกับว่าประสิทธิภาพนั้นอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วบวกกับยังมีไม่มากพอครับพื้นที่แนวชายแดนเองก็ ทอดยาวถึง3 400กิโลเลยซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าพีคที่สุดและตกหน้าเขมนไปเลยทันทีกับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนหรือว่า IOT ก็ได้มีการลงมืนที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย ซึ่งก็มีทูต3ประเทศครับมีบรูไนามาเลเซียและสิงคโปร์จำนวนสีนายเดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยของเราครับในจังหวัดสุรินและก็จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงมีการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกําลังสุรานารีเป็นวันที่2ติดต่อกันโดยเมื่อวานนี้ลงบ้นที่ช่องบกไปแล้ววันนี้ก็มาลงพื้นที่สุรินกับบุรีรัมย์บ้างซึ่งระหว่างการลงพื้นที่ครับคณะผู้สังเกตการอาเซียนเองก็ได้พบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการก่อสร้างรั้วสังกะสีล้ําเข้ามาในเขตแดนไทยเราประมาณหเ,เขตแรน24ถึง2 6 นะครับใกล้กับหลักหมด25ซึ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิดบรรลุความเข้าใจ MOU หรือว่าข้อตกลงหยุดยิงยังไม่พอแค่นี้นะครับยังมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องนี้เนี่ยคณะผู้สังเกตการอาเซียนก็รับรู้และก็เห็นแบบเต็ม2ตาก,กันแล้วซึ่งทางพลจัตวาซัมซุนริซันที่เป็นหัวหน้าทูตสังเกตการรอบนี้ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกนํารายงานต่อผู้ประชาการฐานสูงสุดมาเลเซียเองและหลังจากนั้นจะส่งต่อไปยังงผู้ปปรรรระะชาาากกททสสุดในเศไยแล็ เพื่อเสนอแนะแนวทางปฏิบัติให้ทุกฝ่ายรักษาวความมั่นคงและก็ยึดตามข้อตกลงยุดยิงอย่างเคร่งรัดโดยคณะไอเอทีครับก็ยังเน้นย้ำว่าคุณภาพของการลงพื้นที่มีความสําคัญมากกว่าความถี่ในการลงพื้นที่อันนี้เหมือนตอกหน้าขมินเลยครับที่ลงพื้นที่แบบทีตีแต่ว่าไม่ได้มีความสําคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าไทยเราเนี่ยพอมาแล้วมันเป็นเรื่องที่ตรงประเด็นเลยนะครับแล้วคณะทุกไอเอทีเองก็ยังชื่ชมโหารานไทยเราว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพไม่ให้ข้อมูลเท็จไม่มีการเสริมกําลังหรือว่าใช้อาวุธ ซึ่งเป็นไปตามกฎการประทะและก็มาตรฐานการเป็นทหารอาชีพก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทูดอาเซียนก็เริ่มตาสว่างแล้วนะครับงานนี้ขมินอาจจะโดนอีกก็ได้แต่ผมก็ยังคิดว่าขมรเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวก,กับเรื่องทูดมากเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมากี่ทูดก็ตามเถอะแต่ว่าฮุนเซนไม่ยอมก็ยังก็ยังทําอะไรไม่ได้นะครับอย่างโดนเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับเรามีทั้งภาพทั้งคลิปหรือแม้แต่ IOT เนี่ยเขาก็ยังพบว่าฝ่ายกัมบูชาได้ก่อสร้างรั้วสังกัิศีล้ัเข้ามาในเขตชายแดนไทยของเรา125เมตรก็100เมตรไปแล้วซึ่งเราก็ต้องพยายามผลักดันออกไปนี่ก็เป็นการรับเดตล่าสุดนะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามและก็ตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเขมรจะยอมทุกอย่างไหมแต่ผมเองก็ยังคิดว่ายังคงจะไม่ยอมง่ายๆนะครับยังคงจะดึงเวลาไปแบบนี้ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่า ใกล้จะถึงเดทไลน์กันแล้วกับวันที่7และก็วันที่10ตุลาคมแต่วันล่าสุดหลังจากที่กองกําลังสุรานารีของไทยเราครับได้ยื่นหนังสือปฏิเสธขเมนไปว่าถ้าเกิดไม่มีการส่งแผนอบายกมาเราก็จะไม่มีการประชุมและก็จะเลิกคุย R b c บซทันทีซึ่งรอบนี้ขเมรนมีการตอบรับกลับมาแล้วนะครับบอกว่าถ้าเกิดไทยไม่ยอมรับไทยไม่ยอมคุยขเมนก็จะไม่ยอมออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันโดยขเมนเองก็มีการท้าทายออกมาครับวันนี้คือแผ่นดินของกัมพูชา เกิดที่นี่และก็จะปกป้องแผ่นดินซึ่งก็จะไม่มีวันจากที่นี่ไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นวันที่7หรือวันที่10ตุลาคมก็จะไม่ย้ายหนีไปไหนทั้งนั้นถ้าเกิดฝ่ายไทยกล้าลงมือเราก็กล้าที่จะตอบโต้ซึ่งก็จะยืนหยัดขัดขวางและก็จะแสดงให้เวทีโลกเห็นว่า ขเมศปกป้องบ้านเกิดอย่างไรอันนี้เป็นข้อความที่ขเมนเริ่มมีการแชร์ต่อกันออกมานะครับว่าจะไม่มีการย้ายออกไม่ว่าจะเป็นวันที่10หรือวันที่7ก็จะขัดขวางและก็จะตอบโต้ถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าลงมือแล้วแค่นี้ก็ยังไม่พอครับขเมนยังมีการกุกเรื่องมีการปล่อยเฟกนิวซึ่งเป็นรายงานที่เหมือนจะทาให้เวทีโลกนั้นสนใจเพราะล่าสุดมีการปล่อยออกมาเมื่อวันที่4ตุลาคมครับเวลาสทุ่ม40นาทีขเมศนั่งว่าได้ยินเสียงปืนจากฝั่งไทยเราจํานวน8นัดซึ่งกคาดว่า เป็นปืน M16 เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งไทยบริเวณจุดตรงข้ามกับจุดตรวจหมายเลข26ซึ่งอยู่ใ,นในกล้กับจังหวัดบันเตยเมอนเจยประเทศกัมพูชาอันนี้เป็นสิ่งที่ขมรอ้างมานะครับผมเชื่อว่ามันยังไงก็ไม่มีหรอกเสียงปืนแต่เหมือนเขาจะมีการอ้างเพื่อปลุกระดมมวลชนเพื่อส่งเสียงต่อเวทีโลกนะครับเราะจะไปยิงใครละ่ะเพราะว่าขามรไม่ได้มีชาวบ้านในพื้นที่มากเท่าไหร่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถามว่าขามรยังมีการระดมมวลชนไหมก็ยังคงเข้ามาดัางต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้เยอะเกินที่เราจะรับไ ก็เป็นมากินข้าวฟรีมานั่งพูดคุยกันแค่นั้นเลยไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยคุกคามต่อไทยเรานะครับก็ยังคงทยอยกันมาเรื่อยๆืวันนี้เยอะบ้างวันนี้น้อยบ้างก็จะเป็นแบบนี้สําหรับขา่ามีถ้าเกิดว่าไม่ได้มีม็อบจัดตั้งขึ้นมาแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่เหมือนขา่ามีจะช้าใจอย่างหนักอุตสาหารณรงครับแบรนด์สินค้าไทยเราแต่วิกฤตก็คือวิกฤตล่าสุดนั้นอุ้มตะกร้าว,วิ่งหาสินค้าไทยเรา อย่างลุ้นหลามซึ่งหนึ่งกับมีการโพสต์ออกมาครับบอกว่าทหารแนวหน้าเนี่ยอดทนต่อทุกสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งลมทั้งฝนในป่าภูเขาแล้วประชาชนธรรมดาของเขมรเองแค่เลิกใช้สินค้าไทยตรงๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ยังไม่กล้าเลิกใช้จริงๆแล้วยังบอกต่อนะครับบอกว่าหากปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองทีละนิด ก็สามารถทําได้เพราะการนำซ้ำๆทุกวันเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายติดนิสัยสินค้าไทยก็เหมือนกันเมื่อเราฝึกเลิกใช้เป็นนิสัยแล้วนานวันเข้าก็เบื่อไปเองก่อนซื้อใช้เนี่ยให้ลองคิดถึง F16 ที่ทิ้งระเบิดใส่ทหารของเราเราจะอุดหนุนสินค้าไทยเพื่อเศรษฐกิจของพวกเขาเติบโตไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเขเมรนะครับเริ่มมีการรณรงค์มากขึ้นหลังจากมีข่าวล่าสุดเลยนะครับว่าแม่ค้าพ่อค้าคนกลางของเขเมรนั้นมีการนําเข้าไก่จากไทยนําเข้า อาหารจากไทยเราเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายก็เลยเป็นเหตุผลว่าทําไมถึงมีการโรนลงขึ้นมาอีก พอสินค้าไทยเรานําเข้าปั๊บหมดทุกอย่างหอบตะกร้าเนี่ยกูลาหนซื้อสินค้าไทยเราเลยลายคอมเมนต์นะครับก็มีการบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีหัวใจเป็นชาวขเขมรเลยและก็อย่าคาดหวังอะไรกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพหรือยังมีคอมเมนต์นะครับบอกว่าไทยบุกรุกที่ดินของเราแล้วก็ดูถูกเราทําไมต้องสนับสนุนความสําเร็จของพวกเขาเห็นใจทหารกล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินคิดถึงสุขภาพชาวขเขมรบ้างไหมอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่เหมือนอดไม่ไหวทนไม่ได้ครับ สินค้าไทยยังไงก็มีอิทธิพลมากกว่า70%ของขมเขเมรนเลยซึ่งจะเลิกใช้เนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีอย่างต่ำา10ปีถ้าเกิดจะเลิกจริงๆแต่ผมเชื่อว่าขมเขเมรนเลิกไม่ได้อย่างแน่นอนแล้วประกอบกับยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาล่าสุดเหมือนกันครับที่รวบหกรายงานขมเขเมรนอีกแล้วก็มีการสารภาพออกมาเหมือนเดิมว่าบ้านเกิดไม่มีงานทําลักลอบข้ามชายแดน เข้ามาทํางานในประเทศไทยเราซึ่งก็เป็นวันที่4ตุลาคมเลยกองกําลังบุรพานั้นได้ดักจับชาวเขมรเ,เดินเท้าออกมาจากชายป่าพอเข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นจํานวน6คนครับชาย3หญิง3ซึ่งในการตรวจสอบก็พบว่าทั้งหมดนั้นไม่มีเอกสารการเดินทางเลยจากการสอบถามเบื้องต้นให้การเหมือนกันเลยนะครับว่าได้ว่าจ้างชาวเขมรเ,เนี่ยในราคา7 0 0 0บาทเพื่อนําทางให้พวกเข,เขาเข้ามาอย่างประเทศไทยแล้วก็จะมีรถยนต์มารับต่อไปโดยไม่ทราบว่าเป็นรถชนิดใดเพื่อที่จะไปทํางานก่อสร้างที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเราก็จับและส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปมาอีกแล้วนะครับสำหรับเขเมนมาต่อเนื่องทุกวันทุกวันจริงๆรายงานมา3-4วันเนี่ยขเมนก็หอบกระเป๋าหอบแบบโอ้โหมากันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ยิ่งเยอะ40-50คนเลย ซึ่งยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้สถานการณ์ของหุนเซนก็เริ่มวิกฤตอย่างหนักเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับมีการประท้วงเอ่ยหรือแม้แต่อาหารการกินเนี่ยเริ่มด้จะไม่พอกันแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีการยอมนะกับปฏิบ้านหนองจานซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่เป็นเรื่องสาคัญและเราก็ต้องติดตามกันต่อ